ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
ตำนานและศรัทธาพญานาคณเขื่อนลำตะคอง เขื่อนลำตะคองเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในด้านทิวทัศน์ที่สวยงาม และเป็นแหล่งพลังงานสำคัญในจังหวัดนครราชสีมา แต่ก็เป็นที่กล่าวขานถึงเรื่องราวความเชื่อ และตำนานเกี่ยวกับพญานาคที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ด้วยเช่นกัน สถานที่ตั้ง เขื่อนลำตะคอง ตั้งอยู่ที่อำเภอสีคิ้ว และอำเภอสูง เนินจังหวัดนครราชสีมาเป็นเขื่อนดินกั้นลำตะคอง ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูล ตัวเขื่อน และอ่างเก็บน้ำมีขนาดใหญ่ และเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับที่อยู่ใต้ดิน บริเวณเขื่อนและอ่างพักน้ำตอนบน เป็นพื้นที่ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ และเป็นจุดที่มีการกล่าวถึงความเชื่อเกี่ยวกับพญานาค ตำนานและเรื่องเล่าพญานาค เรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคที่เขื่อนลำตะคอง มักถูกเชื่อมโยงกับความลี้ลับ และความศักดิ์สิทธิ์ของแหล่งน้ำขนาดใหญ่ โดยมีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ มีการกล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์แปลกๆ หรืออาถรรพ์ที่เกิดขึ้นบริเวณเขื่อน และโรงไฟฟ้าในอดีต ซึ่งบางเรื่องถูกโยงเข้ากับการมีอยู่ของพญานาค หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลแหล่งน้ำ ทางเชื่อมสู่เมืองบาดาล ความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับพญานาคในแหล่งน้ำใหญ่ มักจะเชื่อว่าบริเวณน้ำลึกเป็น วัง หรือเมืองบาดาลที่พญานาคอาศัยอยู่เขื่อนลำตะคอง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ และมีความลึก จึงถูกมองว่าเป็นที่พำนักของพญานาคราชด้วยเช่นกัน การอ้างถึงการพบเห็น แม้จะไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม แต่ก็มีเรื่องเล่าของชาวบ้าน หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมบางท่านที่กล่าวว่า เคยเห็นหรือสัมผัสได้ถึงพลังงานของพญานาค ในบริเวณลำน้ำหรือตามถ้ำใกล้เคียง เช่น มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับการนิมนต์พระอาจารย์ชื่อดัง ในอดีตมาช่วยเมตตาที่เขื่อน เนื่องจากมีปัญหาหรือปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ความศรัทธาของชาวบ้านและประชาชน ความศรัทธาต่อพญานาคในพื้นที่เขื่อนลำตะคอง และพื้นที่ใกล้เคียงนั้นมีอยู่มากพอสมควร โดยสามารถสังเกตได้จาก การสร้างรูปปั้นและสถานที่เคารพ บริเวณเขื่อนลำตะคอง โดยเฉพาะที่อ่างพักน้ำตอนบนของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนา มีการสร้างรูปปั้นพญานาค และพระพุทธรูป เช่น พระพุทธสิริสัตราช หรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก เพื่อให้ประชาชนและผู้ศรัทธาได้มากราบไหว้สักการะบูชา การเป็นสถานที่สายมู เขื่อนลำตะคองกลายเป็นอีกหนึ่ง พิกัดสายมู สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้ที่เชื่อเรื่อง โชคลาภและสิ่งลี้ลับ ที่ผู้คนจากหลากหลายพื้นที่เดินทางมาเพื่อกราบไหว้ขอพร ถือเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงศรัทธา ความเชื่อในด้านโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ เช่นเดียวกับความเชื่อเรื่องพญานาคในลุ่มน้ำอื่นๆ ชาวบ้าน และผู้ศรัทธาเชื่อว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์ของน้ำและความอุดมสมบูรณ์ การกราบไหว้เป็นการขอพรให้ชีวิตมีโชคลาภไม่ขาดแคลน และเป็นสิริมงคล สรุปโดยรวม เขื่อนลำตะคองไม่เพียงแต่เป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญ แต่ยังเป็นศูนย์รวมของความเชื่อและศรัทธาในตำนานพญานาค ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีการจัดสร้างรูปเคารพ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน และผู้มาเยือนที่เชื่อในอิทธิฤทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ของพญานาคราชที่สถิตอยู่ณแหล่งน้ำแห่งนี้ ประสบการณ์ เรื่องเล่าแปลกๆ และอาถรรพ์ณเขื่อนลำตะคอง เรื่องราวความเชื่อและปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เขื่อนลำตะคอง มักถูกถ่ายทอดผ่านคำบอกเล่าของพระภิกษุ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และชาวบ้านที่เคยประสบพบเจอเหตุการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการก่อสร้าง หรือความลี้ลับของแหล่งน้ำ หนึ่ง คำบอกเล่าจากพระภิกษุ เรื่องสยบพญานาคประจำเขื่อน เรื่องราวที่โด่งดังที่สุด และถูกกล่าวถึงซ้ำๆในกลุ่มผู้ศรัทธา คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมตตาของ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์สายวัดป่าที่มีชื่อเสียง ปัญหาอาถรรพ์การก่อสร้าง มีการเล่าว่าในช่วงที่มีการก่อสร้างเขื่อน หรืออุโมงค์ส่งน้ำของเขื่อนลำตะคอง มักจะประสบปัญหาเรื่องรอยร้าว หรือการรั่วซึมอยู่บ่อยครั้ง ซ่อมแซมเท่าไรก็ไม่หายขาด ทำให้ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ต้องหาทางแก้ไข โดยการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การนิมนต์หลวงตา ผู้อำนวยการเขื่อนในสมัยนั้น จึงได้กราบเรียนนิมนต์หลวงตามหาบัว ให้มาเมตตาที่เขื่อน การแผ่เมตตาและรอยร้าวที่หายไป หลวงตาได้เดินทางมายังเขื่อน และได้แผ่เมตตา ในบริเวณที่มีปัญหาซึ่งเชื่อกันว่าเป็นทางเดินของพญานาค หรือที่พำนักของพญานาคผู้ดูแลบริเวณนั้น ผลลัพธ์คำบอกเล่าระบุว่าหลังจากที่หลวงตาแผ่เมตตาให้เป็นครั้งที่สอง และกล่าวว่าต่อไปนี้มันจะไม่รั่วอีกแล้ว ปรากฏว่าอุโมงค์หรือบริเวณที่มีปัญหาก็ไม่เกิดรอยร้าวหรือรั่วซึมอีกเลย จนถึงปัจจุบัน ซึ่งเชื่อกันว่าพญานาคครับรู้ถึงเมตตาจิตและพลังธรรมของท่านจึงยอมให้สร้างผ่านได้ นี่ถือเป็นประสบการณ์ที่เชื่อมโยงความเชื่อเรื่องพญานาคเข้ากับพลังงานทางธรรมของพระผู้มีบารมี สองเรื่องเล่าจากชาวบ้านและผู้ปฏิบัติงาน ปรากฏการณ์ลี้ลับ เสียงลึกลับและเงาในน้ำ ชาวบ้าน หรือผู้ที่เคยทำงานหรือหาปลาในบริเวณอ่างเก็บน้ำตอนกลางคืน บางครั้งจะเล่าถึงการได้ยินเสียงแปลกๆ คล้ายเสียงคำรามในน้ำ หรือเห็นเงาขนาดใหญ่ที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ใต้น้ำ ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นพญานาค หรือสัตว์ใหญ่ในตำนาน พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และข้อห้าม เนื่องจากความเชื่อว่าเขื่อนเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พญานาคทำให้ชาวบ้านในท้องถิ่นบางคน เชื่อใน ข้อห้าม และอาถรรพ์ของบริเวณเขื่อน โดยเฉพาะการประพฤติที่ไม่เหมาะสม หรือการลบหลู่บริเวณแหล่งน้ำอาจนำมาซึ่งเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุได้ ประสบการณ์จากพระธุดงค์ นอกจากหลวงตามหาบัวแล้ว ยังมีเรื่องเล่าในวงกว้างที่ถูกนำเสนอตามช่องทางต่างๆ ถึงประสบการณ์ลี้ลับของพระธุดงค์กรรมฐาน ที่เข้าไปปฏิบัติธรรมในบริเวณป่าเขา หรือถ้ำรอบๆเขื่อนลำตะคอง และได้ประสบพบเจอสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือการเข้าถึงภพภูมิที่เชื่อมโยงกับพญานาค แรงศรัทธาสู่การสร้างรูปเคารพ ความเชื่อเหล่านี้ได้พัฒนาไปสู่การสร้างสถานที่เคารพ เช่น พระพุทธสิริสัตราช หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ และรูปปั้นพญานาคที่บริเวณอ่างพักน้ำตอนบนของโรงไฟฟ้า ซึ่งเป็นจุดที่ผู้คนเดินทางมาสักการะและขอพร โดยเชื่อว่าหากตั้งจิตอธิษฐานดีแล้ว ก็จะได้รับพรและโชคลาภจากพญานาคผู้ดูแลรักษาพื้นที่ เรื่องเล่าเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและภูมิปัญญาพื้นถิ่น ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเคารพต่อธรรมชาติ และสิ่งลี้ลับของแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เป็นการหลอมรวมศรัทธาในพระพุทธศาสนา เข้ากับความเชื่อดั้งเดิมเกี่ยวกับพญานาค คุณสนใจให้ฉันค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาหรือไม่คะ